สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เช้าเช้าจากอังกฤษจ้ะ จอยจะกินขนมจีนเพื่อนๆ พอดีเพื่อนเอาน้ำยาปักษ์ใต้มาให้นะ นางเอามาให้จอย จอยก็จะกินขนมจีนนะคะ อันนี้เส้นของเวียดนามเพื่อนๆ เขาบอกว่าเหมือนกับว่า rice noodle เพื่อนๆ ใช้แทนขนมจีนได้ ถ้ามันเถอะขอให้มันเป็นเส้นเนาะจอยขี้เกียจไปค้นหาเส้นขนมจีนที่จอยซื้อไว้เพื่อนๆมันคงจะมีเหลืออยู่นั่นแหละ แต่ว่าจอยขี้เกียจที่จะไปค้นหา ช่วงนี้มีอะไรก็กินไปแต่เดี๋ยวนี้จอยจะแบบว่าทำเท่าที่ตัวเองกินอ่ะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าไอ้พวกเส้นนะ ถ้าทำก็ทำเท่าที่ตัวเองกิน อันนี้น้ำยา น้ำจะกินกับเขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อนๆ แกงไตปลาเพื่อนๆอ่ะขนมจีนกินกับแกงไตปลาอร่อยนะ แล้วก็จะมีผักด้วย ร้อนเลยเนี่ย เหงื่อแตกเลย <laughs> โอ้ยเพื่อนๆเลย อยากไปสวนก็ยังไม่ได้ไปเลย เดี๋ยวจะไปหาปลูกผักยังไม่ได้ไปเพราะว่าขาจอยร่างกายจอยมันยังไม่ปกตินะ มันยังปวดยังเจ็บยังก้มลำบาก นั่งลำบากก้มลำบาก แต่ว่าจอยจะให้พี่แอนดี้ไปช่วยสักวันหนึ่งช่วยขนดินนะ จะไปซื้อดินแล้วขนดินที่แบบว่าอยู่ในบ้านผัก greenhouse อ่ะ ที่ว่ามันแห้งแกกอ่ะ ขนกระถางออกมาข้างนอก เอามาวางไว้ให้แบบว่าให้ดินมันถูกน้ำมันจะได้อ่อนลง แล้วก็จะได้เอาดินเก่าผสมกับดินใหม่จอยจะปลูกคะน้ากับผักชี เดี๋ยวสักวันหยุดสักวันอ่ะจอยจะให้พี่แอนดี้ไปช่วย บอกพี่แอนดี้ว่าไปช่วยฉันสัก2 ชั่วโมงหน่อยนะ ไปช่วยยกดินอย่างเงี้ยเออฉันยกไม่ได้ ก็รู้ๆอยู่จอยยกอะไรไม่ได้แล้วช่วงเนี้ยนะเห็นจอยอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันยังไม่ปกตินะขาอ่ะมันหายดีแล้ว แต่ว่าอาการเจ็บปวดอ่ะนะอาการปวดอาการเจ็บอาการเคล็ดอะไรเงี้ยมันยังมีอยู่แต่แล้วมีเยอะ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายง่ายๆเหมือนย่าจอยบอกว่าถ้าได้เจ็บป่วยแบบนี้แล้วนะการมันจะปวดอย่างเงี้ยเราต้องเรียนรู้อยู่กับมันให้ได้กับอาการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาการปวดอะไรอะไรประมาณเนี้ยจอยนี่ยืนนานก็ไม่ได้นะนั่งนานก็ไม่ได้นอนนานก็ไม่ได้ปวด ปวด แต่ว่านะคนเราเพื่อนๆมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันไม่ใช่มีแต่เราที่เจ็บปวดย่าจอยเขาก็ยังปวด คนที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเหมือนจอยเขาก็ปวดเหมือนกันทุกคน นะเขาก็เจ็บปวดเหมือนเรานี่แหละ แต่เราต้องเรียนรู้อะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วเราต้องเรียนรู้อยู่กับมันให้ได้ จะบอกว่าให้มันหายเจ็บปวดเหมือนกับตอนที่เราไม่ล้มอ่ะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ากระดูกร่างกายเราอ่ะ มันก็ไอ้นี่นะทุกคนเนาะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็เหมือนอะไหล่รถยนต์นั่นแหละ มันสึกอ่ะมันสึกมันหล่อลงไปทุกวันอ่ะ นะมันเสื่อมสภาพอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ต้มเส้นแล้วก็ไอ้นี่ น้ำยาขนมจีน ปลาแซลมอนพรุ่งนี้จะกินปลานะคะจะกินปลาทุกอาทิตย์ มีเพื่อนบางท่านถามว่าโอ้ตู้เย็นเต็มทำอะไรเก็บเก็บเอาไว้มันไม่ล้นเหรอ คำว่าเก็บแบบไม่ใช่ว่าจะไม่เอามากินนะทุกคนเก็บก็ส่วนเก็บอันไหนที่จะเอามากินก็คือเอามากินไม่ใช่ว่าจะทำแล้วจะไม่กินเลยนะซื้อมาเราจะไม่กินเลย แล้วก็ทยอยกินเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะเหมือนขนมกะหรี่พับจอยทำเยอะๆจอยก็มีลูกมีเต้าจอยเนาะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆคนไหนเขาอยากซื้อจอยจอยก็ขายแล้วมาเอามารับถึงบ้านจอยก็ขายจอยทำเยอะๆบางทีเพื่อนพี่บางท่านนะเขาอยากกิน แล้วเขาก็ซื้อจอยจอยก็ขายให้เขาเพราะว่าเขาทำไม่ได้เขาอยากกินเราก็เขาซื้อเราใช่ไหม เพราะว่าเขาก็รู้อยู่ว่าการทำอะไรแต่ละอย่างมันต้องลงทุนด้วยเงินเพื่อนๆมันไม่ได้ว่าได้มาฟรีๆของอยู่เมืองนอกอะมันแพงนะคะส่วนแบ่งก็แบ่งส่วนกินก็กินนะคะ ซื้อมาเราก็ทยอยทำอาหารทุกอาทิตย์อยู่แล้วเพื่อนๆหมูไก่ขนมนมเนยอาหารที่จอยทำจอยก็ออกมากินของจอยมันไม่ได้มันจะมาอยู่ในตู้เย็นตลอดไปที่ไหนเพื่อนๆนั่นแหละแล้วก็มี FC บางท่านเนาะเขาก็ถามดีๆนั่นแหละ เขาบอกว่าลูกชิ้นสามารถเก็บใส่ในช่องแช่แข็งได้ด้วยเหรอคะมันได้จ้ะนะอันนี้จอยตอบได้ ของทุกอย่างสามารถเก็บใส่ในช่องแช่แข็งได้หมดละจ้ะขนาดเนื้อวัวเนื้อไก่เนาะเนื้อปลาเรายังใส่ในช่องแช่แข็งได้นะภาษาในลูกชิ้นมันใส่ได้หมดค่ะนะ แล้วอยู่เมืองนอกอะส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่ของแช่แข็งจ้ะนะมันไม่ค่อยมีมันไม่ได้มีของสดเหมือนเมืองไทยนะ จะได้กินแบบสดๆของที่เราไปซื้อตามไอ้เนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อน มันก็ของแช่แข็งพวกลูกชิ้นที่นำเข้ามาจากเมืองไทยก็ของแช่แข็งปลาก็แปลปลาแช่แข็งส่วนใหญ่คนที่อังกฤษเนี่ย เขาดำเนินชีวิตเนาะในการที่กักตุนอาหารก็คือของแช่แข็ง บ้านเราส่วนใหญ่ก็จะของพวกหมักดองพวกตากแห้งใช่ไหมพวกปลานี่ก็ไปตากแห้งอย่างเงี้ยบางคนก็เอาใส่ในช่องแช่แข็งเนาะอันนี้ตอบคำถาม FC ที่ถามจอยเนาะ ใส่ได้จ้ะไม่มีปัญหา แกงไตปลากินกับขนมจีน แล้วก็ผักประมาณนี้จ้ะเมนูวันนี้ มาจ้ะทุกคนมาทานด้วยกัน อันนี้มะพร้าวแก้วนะคะ ซื้อขนมเขาก็แถมมาให้ เอาไว้กินแก้เผ็ด อันนี้ก็แพรจ้ะมาจากโรงเรียนนะคะ ออกมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วละ เพราะว่าถ้าวันศุกร์นี้เขาจะขนผลไม้ทิ้งเพื่อนๆจอยก็เลยเอามา เพราะผลไม้นี่เขาเอาไว้ให้เด็กอ่ะ กินยามกลางวันเขาไม่ค่อยให้เด็กกินเขาไม่ให้เด็กกินของหวานนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีแพร มีแอปเปิลมีส้ม มีพวกแครอทอ่ะ แล้วก็พวกผักบางอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็ถ้าของหวานหน่อยก็คือไอ้องุ่นอบแห้งเพื่อนๆลูกเกดอ่ะ นั่นแหละ มาเด้อมากินขนมจีน ยังไม่กินน้ำลายแตกแล้วเพื่อนๆอร่อย มีมะเขือพวงด้วยนางทำใส่มะเขือพวงใส่หน่อไม้ นางก็มาอุดหนุนหน่อไม้จอยเพื่อนๆ อุดหนุนซื้อหน่อไม้จอยช่วงที่จอยเอาสั่งหน่อไม้มาเยอะๆมาขายอ่ะ นางกับน้องคนหนึ่งอ่ะ มาที่รู้จักกันกับนางนั่นแหละ สั่งจอย สั่งไปเยอะอยู่ จนแบบว่าถ้าเพื่อนซื้อด้วยก็จอยก็แถมให้เพื่อนด้วยอะนะ ประมาณเนี้ยอู้คำใหญ่มากเลยเนาะเพื่อนถึงว่าโอ้มึงกินคำใหญ่จังจอยล้นปากอีกล้นจริงๆแหละเอ้ยจ้ะจอยมาพูดเรื่องไอ้นี่ด้วยแล้วทุกคนเรื่องไอ้ของพวกอาหารแช่แข็งเนี่ยนะ FC บางท่านเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆมันเพื่อนไปโทษก็ไม่ได้หรอก มันแช่ได้เด้อจ้ะเด้อถ้าชมคลิปนี้อยู่อะแช่ได้หมดอะจ้ะยามเราอยากจะมากินอะเราก็มาต้มมาอะไรก็ต้มไปเลยลงในหม้อไปเลย บางคนเขาก็เอามาให้มันละลายน้ำแข็งก่อนทำมาจ้ะนะ เพราะว่าระบบท้องของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะทุกคน บางคนสามารถท้องเสียได้ถ้าไม่ละลายน้ำแข็งใช่ไหมมาจ้ะ วันนั้นน่ะจอยเอา น้ำยาปลา ปักใต้ นะ เอามากินกับขนมจีน วันนี้อยากกินแกงไตปลา เอาแกงไตปลามาจ้ะ ถามว่าจอยทำเป็นไหมจอยทำเป็นอยู่จ้ะนะ จอยทำเป็นอยู่ แต่ถ้าจอยทำอ่ะ คือผักมันต้องให้ครบอ่ะมันถึงอร่อยเพื่อนถ้ามันไม่ผักไม่ครบมันก็ไม่อร่อยเนาะ ไอ้แกงไตปลา มันต้องมีพวกมะเขือพวงเงี้ยหน่อไม้ถั่ว มีฟักทองก็ใส่ฟักทองเงี้ยจ้ะทุกคน ปลาที่ใส่ก็ใส่ปลามาโคได้ทุกคน นะ ปลาซาบะนั่นแหละ ใส่ได้ บางทีจอยก็เอามาโคลมควันอะใส่ มันก็ปลาเหมือนกันมันก็คล้ายๆปลาทูนั่นแหละ ใส่ได้ อร่อย บ่นพูดอยู่เนี่ยอร่อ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 ยนะ เนี่ยจอยนั่งมองคนนู้นคนนี้เขาเริ่มปลูกผักก็จอยยังไม่ได้ลงมือเลยเพื่อนๆเอ้ยนี่แหละสภาพร่างกายจอยนี่แหละ เรายังแบบว่ายัง มันยังไม่ได้ปกติมันไม่ปกติอยู่แล้วเพื่อนๆถ้าล้มแล้วอะนะ การเจ็บป่วยอย่างเงี้ยมันจะไม่กลับมาปกติมันก็จะมีแค่ว่าวันที่ดีขึ้นกับวันที่แย่ลงแค่นั้นอะ บางวันก็อาการดีไม่เจ็บมากไม่ปวดมากบางวันก็ปวด จนนอนไม่ได้อะ ปวดทุกส่วนของร่างกายอะ แต่ว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้เนาะ คิดบวก ไม่ใช่มีเราคนเดียวที่เป็นอย่างนี้คนอื่นอาจจะเจ็บกว่าเราด้วยซ้ำไป ขนาดย่าจอยอะล้มซี่โครงหักซีกหนึ่งจำได้ป่ะ ทุกวันนี้แกก็ยังปวดอยู่นะแกล้มมาตั้งหลายปีแล้วทุกวันนี้แกก็ยังปวดอยู่ แต่ปวดมันก็ไม่สามารถที่จะมาหยุด ชีวิตให้เราอยู่กับที่เพื่อนๆปวดเราก็ต้องไปทำงานเหมือนเดิม แค่ว่าใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ขนาดจอยระมัดระวังในการเดินแล้วนะ คำว่าอุบัติเหตุแต่เพื่อนๆระวังขนาดไหนมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้ามันจะเกิดอุบัติเหตุงั้นคนที่ว่าขับรถไปดีๆเดินบนฟุตบาทดีๆรถวิ่งขึ้นมาชนอย่างเงี้ย เนาะ ขนาดคนเขามาระมัดระวังคำว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ดวงของเรา แต่ก็ช่างมันเถอะ อยู่กับมันให้ได้ ปวดก็กินยาเอา หาวิธีที่แบบว่าบรรเทาอาการปวดเอา จริงไหม จอยบอกพี่แอนดี้นะ เมื่อเช้าเนี่ย เธอ วันหยุดสักวันน่ะ เธอไปช่วยฉันในสวนสักชั่วโมงสองชั่วโมงหน่อยนะ ฉันไม่ให้เธอไปทำอะไรมากหรอก ให้ไปยกดินให้ฉัน ยกดินเก่าอยู่ในกระถางผักอะ เพราะว่ามันแห้งเกิดมันไม่โดนน้ำนะเพื่อนๆนะ ปีหนึ่งเต็มๆไม่โดนน้ำ มันก็แห้งเหมือนว่าไม่เป็นดินที่ไม่มีคุณภาพแล้วอะ เราบอกให้นางยกกระทุงกระถางออกมาข้างนอกให้หมดเลย ให้มันโดนน้ำฝน ให้มันโดนความชื้นนะ แล้วจอยจะเอาดินในนั้นนะผสมกับดินใหม่ เพราะว่าจอยต้องไปซื้อดิน ปีนี้จะซื้อดินเยอะอยู่ จอยสั่งกล้ามะเขือน้องเขาละ จอยไม่ได้เพาะเองเพื่อนๆ เราเดินขึ้นบ้านก็ลำบากอยู่ สั่งกล้ามะเขือ มะเขือลายคางกบ แล้วก็มะเขือเปราะ ว่าจะสั่งพวกกล้าไอ้นี่ กะเพราอะ เราจะสั่งกล้ามะเพรา แล้วก็อาจจะสั่งกล้ามะเขือไอ้นี่ เขาเรียกอะไร มะเขือยาวด้วยทุกคน จะปลูกมะเขือยาวด้วยสักสี่ห้ากระถาง มะเขือตอแหลจอยคงไม่ได้ปลูกหรอก จอยก็ชอบกินมะเขือตอแหลกับน้ำพริกนะ อร่อยเดีย สีม่วงนะ มะเขือตอแหลสีม่วงอะ สีเขียวก็อร่อย อร่อยทุกอย่างอะ ถ้าเป็นมะเขือทุกคน แต่อย่าเป็นมะเขือของเมืองนอกอะ มะเขือเมืองนอกอะ อู้ เหนียว เนื้อหยาบ เพื่อนๆ เคี้ยวยาก ติดฟันนี่แทบหลุดออกมา รสชาติมันไม่เหมือนมะเขือไทยบ้านเรา จอยก็จะไปทำอยู่ ทำได้เท่าที่จอยทำนี่แหละ ที่ร่างกายจอยทำได้นี่แหละเพื่อนๆ สวนน่ะ ปลูกอะไรที่เราอยากจะกินปีนี้ ทีแรกเนาะ ก่อนหน้านั้นอะ คิดว่าอาการมันจะดีขึ้น แบบเดินกระฉับกระเฉงเหมือนเมื่อก่อน ว่าจะปลูกฟักทองไทยด้วย ผลสุดท้ายคงไม่ปลูกละ ซื้อเขากินในฟาร์มข้างบ้านจอยดีกว่า เพราะว่า ปีที่แล้วก็ติดใจ ยอดฟักทองกับดอกฟักทองน้องออมสินน่ะส่งมาให้ น้องออมสินอยู่สกอตแลนด์น่ะ นางไปเก็บเห็ดมาเนาะ นางส่งเห็ด แล้วก็ส่งยอดฟักทอง ดอกฟักทอง แล้วลูกฟักทองอ่อนเล็กๆกำลังขนาดเนี้ย เอามาให้จอย แล้วก็ใบแมงลักจอยเลยเอามาแกงใส่หน่อไม้เพื่อนๆ ที่จอยกลับมาจากเมืองไทยแล้วจอยอยากกินแกงหน่อไม้แกงเปอะอะ แล้วไปกินที่เมืองไทยมันไม่ถูกใจเราไง มันไม่เหมือนที่เราอยากกินเนี่ย จอยก็เลยกลับมาแกงเองสิ ว่าซื้อหน่อไม้สั่งหน่อไม้สดมา ทีเนี้ย <coughs> จอยเลยแกงใส่เห็ด เห็ดผึ้งหวานที่น้องเขาส่งมาให้ ใส่หน่อไม้ ใส่พวกยอดฟักทองมันอร่อย จอยก็เลยติดใจอยากจะปลูกเอาไว้กินเองแบบ อยากจะไปเก็บตอนไหนก็ได้อย่างเงี้ย ตอนเนี้ย คงไม่ได้ปลูกหรอก ดูแลยาก จอยต้องรดน้ำ แล้วค่าเช่าสวนก็จะเพิ่มขึ้น ไม่รู้จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ปีนี้นะคะ เพราะว่าเขาเอาราคาถูกมา โอ้ ไม่รู้กี่สิบปีละ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร แต่มันความสุขของเราจะ 30-40 ปอนด์ มันก็ความสุขของเราเนาะ ก็ทำไปไง ความสุขทางจิตใจแล้วก็ได้กินด้วยอย่างเงี้ย เพื่อนๆ จอยก็เลยไม่มายในการปลูกผักไง โทษที เช็ดบ่อยมากเลย โอเคจ้ะทุกคน ไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย